ครับเพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนพวกเราครับหันมาดูแลสุขภาพร่างกายของเรา เพื่อให้เราดูอ่อนเยาว์แล้วก็สดใส มีสุขภาพภายในที่แข็งแรงนะครับ การที่เราจะชะลอวัยได้เนี่ยสำคัญมากที่สุดเลยครับก็คือเรื่องของอาหารครับ อาหารเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก ถ้าเราได้สารอาหารครบ ได้สารอาหารที่ดีนะครับ ร่างกายเราจะสามารถที่ซ่อมแซมตัวเองได้ เขาเรียกว่า self healing นะครับแล้วก็จะทำให้ระบบสมดุลต่างๆในร่างกายดี อันที่สองนะครับ นอกจากเรื่องอาหารแล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ สารอาหารที่เป็นธรรมชาติครับ ควรจะหันมาใช้อาหารธรรมชาติมากขึ้น เพราะการที่ทานอาหารธรรมชาตินะครับ ร่างกายเราก็จะได้เชื้อสิ่งมีชีวิตที่เราเรียกว่าไมโครไบโอมครับที่อยู่ในอาหารธรรมชาติเข้าไปในร่างกายเราด้วย ซึ่งสิ่งมีชีวิตพวกนี้ครับมีความสำคัญมากในการที่จะช่วยรักษาสมดุลร่างกายของเรา สิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเชื้อรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย ไม่ว่าจะเป็นไวรัส เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้ทำอันตรายต่อสุขภาพร่างกายเรา แต่ว่าสามารถที่จะเข้ามาอยู่ร่วมกับเราได้ในร่างกาย และทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรง สมบูรณ์ แล้วก็มีสมดุลมากยิ่งขึ้น ถ้าเราได้อาหารธรรมชาติเราจะได้เชื้อเหล่านี้เข้ามาด้วย ทีนี้หลายคนเนี่ยก็อาจจะไปทานอาหารพวก processed food นะครับ หรือว่าอาหารแปรรูป อาหารแปรรูปข้อเสียของเขาก็คือว่าหนึ่งนะครับ มักจะมีการเติมสารเข้าไปนะครับทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ลดน้อยลง อันที่สองอาจจะมีปริมาณของน้ำตาลเกินนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เมื่อร่างกายเราได้น้ำตาลเกิน ก็จะทำให้ระบบสมดุลในร่างกายเราเสียไปนะครับ แล้วอันที่สามก็คือมักจะได้โซเดียมเกินครับ เราพบนะครับว่าองค์การอนามัยโลกพบว่าโซเดียมที่เราทานเข้าไปมากกว่าสามในสี่เนี่ยเกิดจากอาหารแปรรูปทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราลดการทานอาหารแปรรูปหันมาทานอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นมากขึ้นนะครับ สุขภาพร่างกายเราก็จะดี รวมทั้งการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ให้มีการเคลื่อนไหวร่างกายแบบ ต่อเนื่องนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปใช้การออกแรงเยอะนะครับ ใช้ชีวิตประจำวันรวมทั้งการนอนหลับพักผ่อนที่ดี และดื่มน้ำเยอะๆนะครับ เราก็จะมีสุขภาพที่ดีที่สำคัญคือเราสามารถที่จะชะลอวัยของเราได้ แต่สำคัญที่สุดอย่าลืมนะครับ อาหารสำคัญที่สุดครับ ผม MhoKoT ครับ